กลับมาปิดท้ายกันนะครับ วันนี้เรากำลังทำความเข้าใจทำความรู้จักโรคที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมโรคปอมเป้นะครับ ซึ่งก็เป็นการตั้งชื่อโรคตามการอธิบายอาการของเด็กทารก 7 เดือนที่เสียชีวิตไปของคุณหมอชาวดัตช์ที่ชื่อปอมเป้นั่นเองนะครับ กับ นายแพทย์ศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์โชติเลอศักดิ์หน่วยเวชพันธุศาสตร์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มาอยู่กับเราในวันนี้ทำความเข้าใจโรคนี้กันนะครับ ฟังดูแล้วค่อนข้างห่อเหี่ยวนะพูดตามตรงเลยนะครับ เพราะว่าคือ เอนไซม์ ก็ต้องให้ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตนะครับ ขนาดผมนั่งดำเนินรายการผมยังรู้สึก ห่อเหี่ยวแล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่ ได้คำตอบจากคุณหมอแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าก็คือต้องปล่อยให้น้องเขาจากไปเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันก็คงต้องมีวิธีการรักษาเยียวยาจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะที่ผ่านมารับมือกับตรงนี้ยังไงฮะกับโรคนี้ซึ่งเป็นโรคที่พบได้น้อยอะฮะ
คือทุกวิกฤตมันเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองของชีวิตได้เนี่ยนะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยซ้ำไปครับคือถ้าเรามองมุมหนึ่งมันไม่ได้เป็นโรคที่
อืม
เป็นโรคเดียวที่รักษาไม่หายขาดนะครับ เบาหวาน
อืม
ความดันสูง
ก็นี่ก็อยู่กับเราตลอดเหมือนกันอืม
ก็เหมือนกันครับเราก็บางคนก็ต้องฉีดอินซูลินกินยาโรคภูมิแพ้อะไรเงี้ยครับมันก็รักษาไม่ได้หายขาดนะครับ
อืม
เราก็ต้องปรับชีวิตเราให้อยู่กับ โรคนี้ให้ได้อย่างมีความสุข
อืมอืม อืม
นะครับโรคนี้จริงๆแล้วก็ถ้าได้เอนไซม์นะครับ
อืม
เด็กก็สามารถมีชีวิตประจำวันได้
อืม
คนหนึ่งก็เรียนอยู่ระดับมัธยมอีกคนหนึ่งเรียนระดับมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมได้ปกติเหมือนเพื่อนเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง
อืม อืม
เสียเวลาสัก ช่วงหนึ่งไม่กี่ชั่วโมง
อืม
ใน2สัปดาห์
อืม
มารับเอนไซม์
อืม
เท่านั้นเองครับ
อืมถ้ารับเอนไซม์ได้ก็คือจบก็คือชีวิตก็ปกติเพราะโอกาสที่เอนไซม์จะไม่ทำงานเนี่ยน้อยมากอย่างที่คุณหมอบอก
ถูกครับ ครับมีแต่ไม่เยอะ
ส่วนใหญ่ก็คือ แต่ไม่เยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็คือนั่นก็เป็นความหวังละอันหนึ่งแต่ว่าอย่างในเคสของน้องๆที่เป็นทารกเป็นเด็ก
ครับ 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 ครับ
ฮะ
ครับคือถ้า
ที่ ก่อนที่เราจะได้เอนไซม์นะฮะที่ไม่ได้เอนไซม์ผมว่าครั้งแรกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ใจของคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนแล้วหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยเองเนี่ยฮะ
ถูกครับ ใช่ครับคือครั้งแรกที่ทราบชื่อโรคการดำเนินโรควิธีการรักษานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง ตกใจ
อืม
เสียใจเป็นธรรมดาครับ
อือฮึ
แต่เราก็เมื่อเรียกสติกลับคืนมาได้ผมคิดว่าประเด็นสำคัญคือต้องให้ความรู้ให้ข้อมูล ให้เพียงพอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเขาจะตัดสินใจของเขาเองครับว่าเขาจะดำเนินการยังไง
อืม อืม
มีคุณพ่อคุณแม่คู่หนึ่งก็เข้มแข็งมาก
อืม
คือครอบครัวเนี่ยนะครับ ต่อให้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็แตกแยกได้
อืม
ถ้าเขา วิธีคิดแบบหนึ่งแต่พอมีปัญหาปุ๊บ
อืม
เขาร่วมกันคิด
อืม
เขาช่วยกันครอบครัวมีความสุขกว่าเดิมอีกนะครับ
อืม
เขาตัดสินใจลูกคนแรกเขาเป็นนะครับผมยกตัวอย่างครอบครัวหนึ่งขออนุญาต
อืม อืม
ลูกคนแรกเป็นปุ๊บเนี่ยพอเราให้ข้อมูลอะไรเสร็จหมดปุ๊บเขาตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเขาขอเอาลูกกลับบ้าน
อืม
เขาดูแลลูกอย่างดีมีความสุขด้วยกันไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรจนกระทั่งลูกเขาก็ประคับประคองหายใจได้ด้วยตัวเองแล้วเสียชีวิตบนบ่าคุณพ่อเขาที่บ้าน
อืม
ทุกคนก็ยอมรับว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
นะครับเสร็จแล้วก็ชีวิตก็เริ่มต้นใหม่เขาก็ตั้งครรภ์ที่
อืม อืม
2เราก็ตรวจให้ตั้งแต่ในครรภ์ว่าไม่เป็นเขาได้ลูกมาตอนนี้น่ารักมากเลยน่าจะ
อืม
7-8 ขวบแล้วนะครับ
อืม
ครรภ์ที่3เป็น
อืม
นะครับก็ยุติไป
อืม
ครรภ์ที่4ไม่เป็นนะครับตอนนี้อายุสักน่าจะขวบหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็กลายเป็นครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่รักกันมาก
อืม
มีลูกน่ารัก2คน
อือฮึ
ที่ปกติแข็งแรงดี
อืมอืมคือน้องคนที่มาบนโลกใบนี้ก็
ครับ
มีเหตุผลของการดำรงอยู่ทำให้พ่อแม่รักกันทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้มากขึ้นมันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะครับว่า
ครับ ครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มีทัศนคติที่ บางอย่างกำหนดไม่ได้นะช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น
อืม
เป็นคือนิสิตแพทย์บางครั้งต้องการ กรณีที่นำมาศึกษาในด้านจิตใจ ในด้าน
อืม
ผู้ป่วยระยะสุดท้ายในด้านการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่สามารถรักษาได้คุณพ่อคุณแม่จะให้ความช่วยเหลือดีมาก
อืม
เป็นครู ไปด้วยนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายคน
อืม อือฮึ
นะครับ
อืม
ผมว่าบางครั้งก็มีเรื่องดีๆขึ้นในวิกฤต
อืมครับแล้วทุกชีวิตที่
ครับ
เกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าเขามีความหมายอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะมองหาความหมายในชีวิตนั้นอย่างไรด้วยเช่นเดียวกันด้วยใช่ไหมครับครับ
มีความหมายถูกครับ ใช่เลยครับ
วิวัฒนาการล่าสุดตอนนี้ก็คือเรื่องของยีนบำบัด
ครับ
ใช่ไหมครับไปถึงจุดไหนแล้วครับที่เราจะรอว่าเนี่ยจะเป็นวิธีการเดียวที่จะรักษาให้หายขาดได้เนี่ย
ครับเนี่ย ครับ ครับ
พัฒนาหรือว่ามีการศึกษาค้นคว้าไปถึงไหนแล้วครับ
ครับคือผมงั้นอาจจะต้องเรียนภาพกว้างนิดนึงนะครับว่า
ครับ
โรคพันธุกรรมเนี่ย มันมีหลายพันโรคเลยนะครับ
อือฮึ
แต่ละโรคเนี่ยความหวังถ้าจะรักษาให้หายขาดก็คือต้องยีนบำบัด
อืม
มันตอนนี้มีห้องปฏิบัติการ หลายร้อยแห่งทั่วโลกพยายามรักษาโรคนู้นบ้างโรคนี้บ้างปอมเป้ก็เป็นโรคหนึ่ง
อืม
นะครับ ขั้นตอนมันก็มีหลายวิธีนะครับตอนนี้ในสัตว์เนี่ยต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จ
อืม
อย่างมีความหวัง
อือฮึ
แต่มนุษย์ก็ไม่เหมือนสัตว์อื่นครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราตอบไม่ได้จริงๆครับว่าจะอีกนานเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่บอกได้ว่ามีความพยายามอย่างเต็มที่
อืม
ในวงการการแพทย์และการวิจัยนะครับ
อือฮึอือฮึ
อาจจะไม่นานในระดับไม่กี่ปีหรืออาจจะนานมาก
อืม
ตรงนี้ตอบไม่ได้ครับ
อืมครับ นอกจากครอบครัวกันเองแล้วนะครับที่ต้องปรับ ทัศนคติแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะฮะวิธีการมองโลกด้วยเนี่ยสังคมมีบทบาทยังไงบ้างครับกับการช่วยให้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคปอมเป้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีฮะถ้าเกิดเขาได้รับเอนไซม์และยังต้องอยู่กับเราในสังคมเนี่ยมันมองได้เห็นด้วยตาไหมฮะว่าเขาเป็นโรคปอมเป้หรือว่าเราก็ไม่รู้หรือว่ายังไงฮะ
ครับจริงๆถ้าพูดถึงสังคมนะครับผมอยากจะ แบ่งเป็น3กลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกก็คือภาครัฐ
อือฮึ
ผู้บริหารผู้ที่มีอำนาจการตัดสินใจในการใช้งบประมาณของประเทศนะครับ มี2ส่วนครับสำหรับกลุ่มภาครัฐเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือ การสนับสนุนการวิจัย
อืม
เราเองจำเป็นจะต้องมีการวิจัยขั้นพื้นฐานเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ของเราเองสร้างนวัตกรรมของเราเอง ถ้าเราไม่ลงทุนกับการวิจัยเลยนะครับเรารับเอนไซม์อะไรรับทุกอย่างเทคโนโลยีจากต่างประเทศหมดเราจะซื้อด้วยราคาที่แพงมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วในที่สุดการลงทุนเองน่าจะคุ้มกว่านะครับแต่ต้องอดทนนิดนึงครับเพราะของพวกนี้ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ ทัศนคติต่อโรคหายากถ้ามีคนเป็นแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้แต่ละคนจะต้องใช้งบประมาณสูงมากแต่จำนวนคนไม่เยอะ เพราะฉะนั้นภาพรวมของงบประมาณก็ไม่เยอะมากน่าจะเหมือนกับการประกันสุขภาพให้คนไทย
อือฮึ
นะครับอันนั้นในส่วนของภาครัฐ ในส่วนของสังคมเองก็อยากจะให้สังคม รับรู้เรียนรู้โรคที่พบ น้อยๆเหล่านี้ คือแต่ละโรคเนี่ยพบน้อยแต่กลุ่มโรคเนี่ยมันพบบ่อยนะครับ
อืม
เพราะโรคพบน้อยแต่ละโรคอาจจะพบเด็กไทยปีละ20รายแต่มันมีจำนวนหลายร้อยหลายพันโรค
อืม
นะครับมันรวมๆกันเนี่ย
รวมกันแล้วมันก็เยอะ
เยอะครับมีชื่อ ผมพูดตอนนี้ได้หลายร้อยชื่อโรคนะครับโรคปอมเปโกเช่อะไรเนี่ยชื่อที่หลายๆท่านอาจจะชีวิตนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม อือฮึ
มันมีเป็นหลายๆร้อยหลายๆพันชื่อโรคนะครับ
อืมอืม
ก็อยากจะให้ เรียนรู้แต่ตื่นตัวแต่อย่าตื่นตูมนะครับ
อืม
คือเอ้ยฉันไม่ค่อยมีแรงฉันจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ต้องมาหาหมอคือใจเย็นๆครับ
อืมอืม อืม
อาจไม่ต้องตื่นตูมแบบนั้นนะครับโอกาสที่ท่านจะเป็นมันน้อยมาก
อือฮึ อืม
แต่เรียนรู้ไว้แล้วใช้วิจารณญาณคือคนจะกลัวถ้าเราไม่มีข้อมูล
อือฮึ
แต่ถ้าหาข้อมูลให้ดีนะครับ พยายามศึกษา เรียนรู้ แล้วท่านจะใช้วิจารณญาณของท่านได้ว่าท่านควรจะไปพบแพทย์หรือยัง
อืม
หรือว่าท่านควรจะรอดูอาการก่อนควรจะไปพบแพทย์ ทั่วไปหรือแพทย์เฉพาะทางแล้ว แล้วถ้าเป็นแล้วท่านจะเลือกทางไหนดี
อือฮึ
ถ้ามีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ท่านจะใช้วิจารณญาณของท่านแล้วตัดสินใจได้ถูกต้อง
อืม
นะครับ สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งคือบุคลากรทางการแพทย์
อือฮึ
แพทย์เองก็อยากจะเรียนไปถึงกลุ่มเพื่อนๆนะครับในสายวิชาชีพว่าเช่นกันครับว่าโรคเนี่ยแต่ละโรคพบน้อยก็จริงแต่เป็นกลุ่มโรคพบน้อยเนี่ยมันพบบ่อยนะครับ
อืม
มันถ้าเราพยายามศึกษาแล้วคิดถึงมันบ้าง
อือฮึ
วินิจฉัยได้เร็วหน่อยเราช่วยผู้ป่วยและครอบครัว
อืม อืม
ได้มากในหลายๆโรคครับ
อืมครับก็มีเครือข่ายของผู้ป่วยที่เป็นโรคปอมเป้ไหมฮะในประเทศไทย
ครับเราจะเป็น เมื่อมีการวินิจฉัยปุ๊บ ผู้ป่วยก็มักจะถามครอบครัวนะครับก็จะถามว่าเอ๊ะเขามีเป็นอีกไหมเนี่ย
อืม
นะครับแล้วเราก็เห็นประโยชน์ของการที่กลุ่มผู้ป่วยรวมตัวกันนะครับเขาจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหลายๆอย่างที่แพทย์ไม่ทราบ
อืม อือฮึ
ในมุมมองของตัวผู้ป่วยกับตัวครอบครัวนะครับดูแลลูกยังไงให้นมยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
เนื่องจากเราไม่ได้อยู่กับเด็ก24ชั่วโมงนะครับมันคุณพ่อคุณแม่เขาจะช่วยเหลือกันตรงนี้ได้ดีกว่า
อืม อืม
นะครับก็จะมีการรวมตัวกันขึ้น
อืม
ของกลุ่มผู้ป่วยโรคพบน้อย
อือฮึ
นะครับซึ่งก็มีหลายหลายกลุ่มชื่อโรคครับบางกลุ่มก็เป็นชื่อกลางๆรวมๆบางกลุ่มก็จะเป็นชื่อเฉพาะไปเช่นกลุ่มโรคแพดเดอร์วิลลี่กลุ่มอะไรเงี้ยนะครับก็มีอยู่หลายกลุ่มครับซึ่ง
อืม
การรวมตัวกันก็มีประโยชน์กับทั้งตัวผู้ป่วยกับครอบครัวกับสังคม ช่วยเรียกร้องช่วย สิทธิประโยชน์ให้กับตัวผู้ป่วยและครอบครัวรวมทั้งให้ข้อมูลให้การศึกษากับสังคม
อืม
นะครับ
ครับหมออยากทิ้งท้ายอะไรไว้ไหมครับเกี่ยวกับโรคนี้ฮะโรคปอมเป้โรคที่มีความบกพร่องทางพันธุกรรมที่ กล้ามเนื้อ ไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามีไกลโคเจนในร่างกายมากเกินไปเนี่ยฮะ
ครับจริงๆอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับผมคิดว่า โรคนี้เป็นเพียงแค่โรคหนึ่งของโรคหายาก แต่กลุ่มโรคหายากรวมๆกันแล้วพบบ่อยถ้าทุกคนเปิดใจ ตื่นตัวศึกษา
อืม อืม
วินิจฉัยให้ได้เร็วซึ่งการวินิจฉัยเร็วจะต้องมาจากตัวผู้ป่วยเองที่สนใจสุขภาพของตัวเอง
อืม
ต้องมาจาก กลุ่มแพทย์ที่ศึกษาเรียนรู้วินิจฉัยได้เร็วเราช่วยผู้ป่วยช่วยสังคมได้
อืม
แล้วภาครัฐเข้ามาเสริมอีกนะครับ
อืม
เราจะเป็นประเทศที่ สุขภาพของคนทั่วไปดีขึ้น
อืม
นะครับโดยค่าใช้จ่ายไม่แพงนัก
ครับ อืมครับขอบพระคุณมากครับผมคุณหมอครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์วรศักดิ์โชติเลอศักดิ์จากหน่วยเวชพันธุศาสตร์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้อยู่กับเรากับโรค ปอมเป้ได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ซึ่ง ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับเรามีหนังสือโรคหลอดเลือดสมองอย่ามองข้าม มาแจกให้กับคุณผู้ชม50เล่มโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับทางหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ50ท่านแรกทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์พรีมานวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจในช่วงต่อไปของรายการนะครับส่วนผมวารินทร์ สัจเดวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าสุขภาพดีกับพรีมาในรายการหนี้แผ่นดินสวัสดีครับ